น่าสนใจแฮงเนาะ อันนี้ก็ใส่ใส่เป็น
กะละมังน้อย
เออกะละมังกะละมังพลาสติกธรรมดาเนาะ
ค่ะ
มันสวยเนาะมันคือดอกกุหลาบไหม
ค่ะ
นี่นี่เออนี่ยังเกาะ
ปัตตะเฮดค่ะ
butterhead อ๋อ มันเหมือน
ชื่อมันฝรั่งข้อยจำบ่ค่อยได้
ซื้อมันฝรั่งข่อยจำบ่ค่อยได้ <laughs>
<laughs>
มันคือมันคือดอกกุหลาบเนาะอันนี้เฮ็ดเองบ่ครับนี่ท่านรอง
ค่ะ ทำเองค่ะ
ทำเองเนาะอันนี้ขายจังได
กะละมังละร้อยจ้ะ
กะละมังละร้อย
ค่ะ
อืมก็คือสามารถเลือกได้แบบนี้เนาะจะเอาแบบใด
ค่ะเลือกสลับกันได้ค่ะ
อืม นี่เนาะอันนี้อันนี้อันนี้ green oak เนาะ
ค่ะ
อันนี้ green oak เออมัน มันสวยดีนะมันสวยกว่า อันนี้มันก็คือแบบเฮ็ดเก็บขาย อันนี้มันเป็นแบบเครื่องหยังก็เป็นแบบ
ไปประดับก็ได้ค่ะ
เออ
สามารถ แต่งเป็นไม้ประดับได้ค่ะ
สามารถเฮ็ดเป็นแบบประดับได้นะครับ สวยๆงามๆนะครับ เก็บกินก็ได้
ค่ะ ที่
เนาะ
ที่แรกเฮ็ดเล่นเล่นบัดทีนี้มันได้ขายก็เลยก็เลยซื้อ สิเฮ็ดอีกสิเฮ็ดเพิ่มค่ะ
ผมกำลังสิเฮ็ดแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
สอนได้บ่นี่
สอนได้อยู่ค่ะ
เอากระสันไปสอนเลยดีกว่าเอา
ค่ะ
เนาะเพื่อคนที่เขาอ่าอยู่ไกลๆนะครับ อยากเฮ็ดตามนะครับ นี่บ่เขาใส่เป็นกะละมัง
ค่ะ
กะละมังจังซี่
ค่ะ
โฟมนี่ก็ เอามาตัดเอาเองบ่ครับ
จ้าตัดเอาเอง
อืม อ๋อ
เฮ็ดแบบมันก่อนตอนนั้นข้อยเฮ็ดแล้วแล้วแบบ
อืม
กับรุ่นกะละมังรุ่นน่ะ นี่สีขีดก่อน
อืม กะละมังนี่ใบจักบาท
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ถ้ารุ่นน้อยนั้นยี่สิบ
อืม
ตัวนี้ยี่สิบห้า ก็ตัดตามตามที่เราขีดได้ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
ครับ จะได้ต่อกัน
ก็เจาะรู เอาห้าเนาะ ห้าหรือสี่ก็แล้วแต่แล้วแต่ตาเรา แล้วแต่ตาเราถนัด
อืม
ตัวนี้สิกะเอาเลย
อืม
ถ้ามันถี่เราเป็นสามารถเอาตัวน้อยลงก็ได้
อืม
ตัวที่มันบ่ทันใหญ่ แล้วก็กะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืม แต่ว่านี่เราเฮ็ดต้นใหญ่เราใส่สี่แม่นบ่
แม่น ถ้าต้นใหญ่ใส่สี่มันก็สิห่าง
อืม
เราก็เอามีดเจาะเอาเลย ปกติดังไฟเอาไม้แขวนเสื้อจิ้มเอาก็ได้อยู่แต่ว่าขี้คร้านดังไฟก็เลยสิปาดเอาเลยแนวนี้ค่ะ ก็สิออกมาจั่งซี้
อืม รูนี่ใหญ่ส่ำใด
ให้มัน มันหลม หลมถ้วยนั่นนะคะ พอดี เราก็นี่วัดเบิ่ง
อืม
เอาลงไปมันสิพอดีจั่งซี้
โอ้
ค่ะ
เป๊ะเลยครับโอเค
ค่ะ ปลูกสลัด แต่ประมาณออกมาจั่งซี้ ถ้วยใส่มันก็สิพอดีจั่งซี้
อ่าอ่าโอเคครับผม
ว่าง
อ่าต่อไปครับ
ค่ะ ก็เอาน้ำใส่ ก็สิได้ออกมาเป็นจั่งซี้
อืม
ฝากเป็น
โอเคอืม
พอแต่เติมน้ำเต็มแล้วเราก็ใส่สารอาหาร ใส่สารอาหาร เอ บี
ครับ
เราก็คนให้สารอาหาร เอ บี มัน เอ นี่ให้มันละลายก่อน
ครับ
ให้มันแตกโตก่อน
ครับ
เราค่อยใส่สารอาหาร บี ตาม
อืม
ตามทีหลังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สารอาหาร บี เนี่ยก็สองฝาคือกันค่ะ
อืม A หนึ่งฝา
เอ สองฝาค่ะ
อ๋อ A สองฝา B สอง
พี่ ค่ะ
B ก็สองฝา
อย่างละสองฝา
โอเค
ค่ะ คนเนี่ยมันเข้ากัน
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ปลูกได้เลยค่ะ
ครับเราสิรู้ได้จั่งใดว่าน้ำมันพอจั่งใด
มันจะ เบิ่งนี่มันจะพอดีค่ะ น้ำ
คือให้รากมันถึง
ค่ะ รากมันถึงพอดี
ให้รากมันถึงน้ำว่าซั่นเถาะ
ค่ะ รากถึงน้ำพอดี เราก็ไป
หลังจากนั้นก็
เอาก้า เอาก้าไอ้ผัก
ครับ
เราก็มาลงจั่งซี้
ครับ
ลง ให้ฟองน้ำนี่โผล่หน่อยหนึ่ง
ครับ
โผล่ออกมาตูดนี่หน่อยหนึ่ง
ครับ อืม
อ่าให้หากเขาลง
อืม
เนี่ยให้หากเขาลงกินน้ำได้คันมันเฮาเอาเข้าข้างล่างนี่ มันสิหากมันสิบ่บ่อันนี้บ่ขาด
อ่า
ถ้าเฮาเอาเข้ามาแต่ข้างล่าง
ครับ
อ่า
อืม ชึบ
พอได้สิบห้ามื้อพอดี
อืม
เอาลง
สิบห้ามื้อเป็นหยัง
สิบพอในถาดนี้ได้สิบห้ามื้อเราเอาลงนี่พอดี
อ๋อ หมายถึงพอกานี่สิบห้ามื้อ
ค่ะ
อืม
สิบห้ามื้อได้สิบห้ามื้อพอดี
ตัวนี้ได้จักมื้อล่ะ
สิบห้ามื้อ
ตัวนี้สิบห้ามื้อพอดีแล้ว
ค่ะ
อืม ครับ หนึ่ง สอง อ่า
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเป็น โอ้ ใส่เวลาบ่โดนนะครับเนาะ แป๊บเดียวนะครับ
ค่ะ
แป๊บเดียว เราก็จะได้ผักสวยๆไว้ประดับก็ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ไว้กินก็ได้เนาะครับ ตัวนี้ได้จักมื้อแล้วครับนี่ ลงไว้จักมื้อแล้ว
ตัวนี้ลงได้สามมื้อนี่ค่ะ
สามมื้อ ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งได้ขนาดนี้เลย
ค่ะ
แสดง อ่า ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้กินอีหลี
ค่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนั้นน่ะ ประมาณสองอาทิตย์
ตัวนี้สองอาทิตย์
ค่ะ
อืม ตัวนี้ก็สิซ้ำกันบ่ครับ
ตัวนี้ก็สามอาทิตย์แหละ
ตัวนี้สามอาทิตย์
ค่ะ
กินได้หรือยังครับตัวนี้
ก็กินได้แล้วแต่ว่าก็อยากให้ใหญ่กว่านี้แหน่จักหน่อย
จักหน่อยเนาะอืม
ค่ะ
แต่คันอยากกินก็คือกินได้เลย
<laughs> ค่ะ
โอ้
ผู้ใดสนใจผักสดๆแบบนี้ก็แวะได้นะคะ แบบนี้นี่กะละมังละร้อยถ้าถ้าเราซื้อเป็นโลโลละร้อยค่ะ
คันซื้อเฉพาะผักผัก อ่า แบบนี้ร้อยหนึ่ง
เฉพาะผักโลละร้อยแต่ถ้าเอาทั้งกะละมังนี่กะละมังละร้อยคือกันค่ะ
อ่าโลละร้อย
เอาไปประดับก็ได้ค่ะ
อันนี้เอาไปประดับก็สิได้ต้นใหญ่จังซี่เลย
ค่ะ
ทั้งกะละมังเลยหนึ่งร้อยบาท
หรือเราจะเปลี่ยนเอาตัวนี้ผสมกันหยังก็ได้ค่ะ
ผสมกันแบบนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อยู่บ้านสี่แยกนาเจริญ
สี่แยกนาเจริญค่ะ
ตำบล
สโนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนอำเภอขุขันธ์ค่ะ
ครับผม อ่า อันนี้ก็พี่บัวพันธ์นะครับผมเป็นท่านรองของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนอำเภอขุขันธ์
นี่ กลุ่มกะปลูกเองค่ะ
ครับ ปลูกเองทั้งหมดครับนี่
ทั้งหมดค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ของสมาชิก
เอามาวางขายเป็นของสมาชิก
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับท่านรองสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม